มาถึงช่วงของข่าวดี ข่าวดี จากพระวรสารนักบุญลูกาบทที่17ข้อที่1ถึงข้อที่6ความว่า เวลานั้นพระเยซูเจ้าตรัสกับบรรดาศิษย์ว่า เหตุที่ชักนำให้ทำบาป จะเกิดขึ้นอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้ แต่วิบัติจงเกิดแก่ผู้ที่เป็นเหตุให้บาปเกิดขึ้น ถ้าจะเอาหินโม่แขวนคอเขาและโยนเขาลงทะเล จะเป็นการดีกว่าปล่อยให้เขา เป็นเหตุชักนำคนธรรมดาธรรมดาเหล่านี้ แม้เพียงคนเดียวให้ทำบาป ท่านทั้งหลายจงระวังตนให้ดีเถิด ถ้าพี่น้องของท่านทำผิด จงตักเตือนเขา ถ้าเขากลับใจ จงให้อภัยแก่เขา ถ้าเขาทำผิดต่อท่านวันละ7 ครั้งและกลับมาหาท่านทั้ง7 ครั้งพูดว่าฉันเสียใจท่านจงให้อภัยเขาเถิด บรรดาอัครสาวก ทูลองค์พระผู้เป็นเจ้าว่า โปรดเพิ่มความเชื่อให้พวกเราเถิด องค์พระผู้เป็นเจ้าจึงตรัสว่า ถ้าท่านมีความเชื่อเท่าเมล็ดมัสตาร์ดและพูดกับต้นหม่อนต้นนี้ว่า จงถอนรากแล้วไปขึ้นอยู่ในทะเลเถิด ต้นหม่อนต้นนั้นก็จะเชื่อฟังท่าน คุณผู้ฟังครับ พระเยซูเจ้า จากบทพระวรสารวันนี้พระเยซูเจ้าพระองค์อาจจะมุ่งเตือนสติผู้นำทางศาสนา ซึ่งมุ่งแต่จะสอนคน เขาเหล่านั้นนำผู้คนให้กลับใจตามแนวทางหน้าซื่อใจคดของพวกเขา วันนี้พวกเขาจึงกำลังเผยแพร่ระบบชั่วร้ายไปยังผู้คน จะเป็นการดีกว่าปล่อยให้เขาเป็นเหตุชักนำคนธรรมดาธรรมดาเหล่านี้แม้เพียงคนเดียวให้ทำบาป ท่านทั้งหลายจงระวังตนให้ดีเถิด นี่คือบทพระวรสารวันนี้ คุณผู้ฟังครับการตักเตือนไม่ใช่บาปทุกอย่างที่เราเห็นแต่หมายถึงการทำให้เขาเห็นความผิดบาปเพื่อจะได้ให้เขาคืนดีกับพระเจ้าและเพื่อนมนุษย์นั่นเอง บทพระวรสารวันนี้ ถ้าท่านมีความเชื่อเท่าเมล็ดมัสตาร์ด และพูดกับต้นหม่อนต้นนี้ว่า จงถอนรากแล้วไปขึ้นอยู่ในทะเลเถิด ต้นหม่อนต้นนั้น ก็จะเชื่อฟังท่าน คุณผู้ฟังครับ นั่นก็คือเราไม่จำเป็น ต้องมีความเชื่อมากขึ้นเมล็ดเล็กๆของความเชื่อของเราก็เพียงพอหากแต่ต้องเป็นความเชื่อที่มีชีวิตและเจริญเติบโตด้วย ซึ่ง ไม่ช้าความเชื่อนี้แหละก็จะผลิตผลสำคัญสำคัญซึ่งจะถอนรากหรือจะทำลายความภักดีอื่นๆที่เข้ามาแบ่งปันเสีย ขอบพระคุณคุณผู้ฟังครับวันนี้ตามรอยพระคัมภีร์หมดเวลาลงแล้วขอความสุขจงเป็นของทุกท่านขอพระอวยพรและสถิตกับท่านทุกวันทุกเวลาทุกวินาทีและทุกลมหายใจประสงค์ เนืองทองลาไปก่อนจนกว่าจะพบกันใหม่ รักในองค์พระคริสต์เจ้าขอบพระคุณและสวัสดีครับ